หลังพักเบรกให้โปรแกรมทีมชาติศึกลาลิก้ากลับมาเตะกันอีกครั้งในนัดที่ 29 ของฤดูกาลประเดิมคืนวันเสาร์ที่ 30 มีนาคม เริ่มคู่แรกเวลาดี 4 ทุ่ม ราโยบาเยกาโนจะเปิดบ้านในกรุงมาดริดรับการมาเยือนของมาลากา คู่ถัดมาเวลาเที่ยงคืนเซลตาบิโกต้องพบศึกหนักรับการมาเยือนของจ่าฝูงบาร์เซโลนา ต่อจากนั้นเวลาตี 2ของคืนวันเสาร์เรอัลซาราโกซาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด และคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์เวลาตี 4เจ้าค้างคาวน้อยเลบันเต้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมแกร่งจากแคว้นอันดาลูเซียเซบียาทุกคู่ถ่ายทอดสดทางช่อง Sun Channel กล่อง Sunbox ดูฟรีกล่องอื่นแค่ 99 บาทต่อเดือนโทร 1781 ข้อบอลคุณภาพ ต้องไม่พลาด